สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ไก่ เป็นโรคเท้าช้างเปล่า
จริงนะ คอมันอักเสบ แมงวันก็อยากเข้ากล่อง
หิว
อืม บินยาวๆบินยาวๆ
แมงวันก็หิวเหมือนกัน หอมข้าวคั่วเนอะ หอมหอม
หมูแดดเดียว
หอมครับ
แมงวันก็อยากเข้ากล่อง
หิว
อืม บินยาวๆบินยาวๆ
แมงวันก็หิวเหมือนกัน ไม่รู้ไก่ เป็นโรคเท้าช้างเปล่า
กินได้ คอมันอักเสบ
ใบงามา เอามาเลย กินป่ะ มันใหญ่
ไม่รู้
ใส่ตีนไก่ กินได้ปะ เผ็ด แซบเหมิดท่อนั่น สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า